ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เอาตัว boost นะครับมาแนะนำนะครับ เป็นวงจรนะครับเพิ่มแรงดันนะครับ เพิ่มแรงดันนะครับ จาก Input นะครับ อัพแรงดันขึ้นนะครับ สมมติ 12 โวลต์นะครับ อัพเป็น 12 13 14 15 นะครับ สามารถอัพแรงดันได้นะครับ ใช้ในวงจรชาร์จแบตนะครับว่าวงจรที่ต้องการเพิ่มแรงดันขึ้นนะครับ สมมติว่ามีแบตอยู่น้อยนะครับ เราเพิ่มแรงดันให้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แรงดันสูงขึ้นได้นะครับ ผมลองต่อครับ แล้วก็ลอง ปรับนะครับว่าแรงดันที่สูงสุดของตัวนี้นะครับ สามารถได้ที่กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ปรับไปที่ 62.9 โวลต์แล้วครับ 67 โวลต์นะครับ น่าจะสูงสุดนะครับนี่ครับตัวปรับ โวลต์นะครับนี่ก็ลดลงมาครับ ลดได้ต่ำสุดก็คือแรงดัน Input ที่เราป้อนเข้ามานะครับ เลยสามารถปรับกระแสได้นะครับ พยายามศึกษาข้อมูลนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้รองรับได้ที่กี่โวลต์นะครับ อย่าป้อนแรงดันหรือว่า ใช้กระแสเกินนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม